โอ้โหครับคุณผู้ชมครับวันนี้แถทีวีนะครับได้แถมาที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะครับมาเจอของที่เด็ดฮะโอ้โหก๋วยเตี๋ยวธรรมดาที่ท่าแต่ที่นี่นะครับแถทีวีเรามาไม่ธรรมดานะครับดูครับโอ้โห นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อยักษ์นะครับ เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ ลุงกบบึงกาฬที่ก๋วยเตี๋ยวก็สุดยอดนะครับหม้อบักเอฟเลยครับหม้อยักษ์นะครับวันนี้เรามาที่วัดบัวขวัญกันนะครับที่วันนี้นะครับ 1,500 ชามนะครับเป็นการกิน ไม่เสียตังค์นะกินฟรีครับโอ้โหไม่กินไม่ธรรมดานะครับกินฟรีตลอดกาลนะครับเดี๋ยวแถวที่จะยาวเหยียดยันนู่นนะครับปากซอย หมอชิดนะฮะถึงต่อหมอชิดนะฮะ ตอนนี้นะครับก็อร่อยหรือไม่อร่อยนะครับผมต้องกิน10 ชามแรกก่อนคือกินไม่เก่งหม้อยักษ์จะมาเจอยักษ์อย่างผมนะครับผมจะกินที10 ชามเลยดูที่ว่าจะกินชนะลุงกบหรือเปล่านะฮะนี่ลุงกบก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อยักษ์เฮ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือเว้ยก๋วยเตี๋ยวเครื่องบินนะเครื่องบินหายไปแล้วโอ้ก๋วยเตี๋ยววันนี้นะฮะหม้อไม่ธรรมดานะครับคิดดูเลยหม้อคนทั่วไปหม้อแค่นี้ นะครับแต่หม้อยักษ์ใหญ่ขนาดไหนนะครับอีกสักครู่นะครับ แถวจะเรียวยาวนะครับว่าจะใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับคือจริงๆแล้วนะครับต้องมาชิมเองนะฮะแต่เดี๋ยวผมจะชิมให้ท่านผู้ชมนะครับว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับชิมแล้วจะไม่บอกในรายการนะครับช่วงหน้านะครับตอนนี้ไปดูในหม้อกันดีกว่านะครับปีนนะฮะปีนปีน ปีน โอ้โหหม้อไม่ธรรมดานะครับ ลงมาแล้วโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ทีมงานครับทีมงาน นี่ฮะลวกก๋วยเตี๋ยวหมดเลยนะฮะแต่ดูลุงกบกำลังทำมาคอมเมนต์เลยนะครับโอ้โห สุดยอดนะครับผมบอกว่าสุดยอดจริงๆผมลองกินดูแล้วนะฮะ ที่เด็ดเลยขอบอกกินแล้วน้ำลายยืดเลยนะฮะยืดมีรถส่วนตัวด้วยไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่คนพิการนะครับแต่วันนี้นะครับงานบุญงานกินฟรีอย่างนี้นะครับถ้าผมไม่มาไม่ได้แล้วไม่เคยพลาดนะครับของฟรีนะฮะเดี๋ยวเข้าคิวรอเลยรอบอกไปนะครับอาจจะต้มถึงพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะหม้อใหญ่หม้อยักษ์อะหม้อขนาดไหนผมไม่เข้าใจเหมือนกัน หม้อยักษ์อะหม้อขนาดไหนผมไม่เข้าใจเหมือนกันหม้อ
เขาอาจจะต้มพรุ่งนี้ใหม่กู เขาอาจจะต้มใหม่ต้มใหม่5 4 3 2
แต่หม้อก็อาจจะต้มใหม่นะฮะของเขาสดโอ้โหไม่มีหนอนนะฮะที่นี่ไม่มีหนอนวันนี้นะครับสดๆปรุงกันสดๆนะครับนี่ลุงกบนะฮะไม่ใช่ลุงเคโลนะฮะ ลุงกบ นะครับนี่ อันนี้ดูนะฮะลุงกบนะครับทำก๋วยเตี๋ยวหม้อยักษ์นะครับไม่ใช่เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะฮะ ลุงกบกำลังชุลมุนวุ่นวายนะครับกำลังคล้ายๆนะเหมือนโจรฟักนะท่านผู้ชมครับอันนี้นะครับไม่มีเมคนะครับปรุงกันสดๆนะค เดี๋ยวดูแถวดูแถวผมจะพาไปดูแถวดูแถวข้างในนะฮะดูแถวข้างในต้องดูนะฮะ อันนี้ไม่ใช่การขี้โม้นะครับนี่ไม่ใช่โม้นะฮะแต่ฝอยชัดหม้อเลยครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้แค่เรียกน้ำย่อยนะฮะเรียกน้ำย่อยเรียกไปเรื่อยๆโอ้โหวิ่งประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่แวบแต่แวบนี่นะครับวิ่งไปนี่ครับตอนนี้ถึงหมอชิดแล้วนะฮะนี่ถึงวัดพระแก้วนะครับ วัดพระแก้วนะครับ นี่นะครับดูว้าวสุดยอดโอ้โห นี่แหละครับ ผมบอกแล้วไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวลุงกบหม้อยักษ์นะครับ อร่อยขนาดไหนนะครับผมต้องไปชิมนะครับตอนนี้ตามเลยครับครับนี่ก๋วยเตี๋ยว ลุงกบหม้อยักษ์หม้อใหญ่นะครับอันนั้นคือหม้อในก๋วยเตี๋ยวนะครับตอนนี้เรามาดูนี่อะไรครับรู้ไหมครับนี่อะไรนะครับ
เครื่องปรุง
โอ้ ยเครื่องปรุงเด็กๆนะครับนี่คือเครื่องสำอางนะครับจะปรุงจะแต่งจะเสริมจะงามอะไรเลยนี่ครับของจริงฮะ ดูเครื่องปรุงนี่พวงนิดเดียวนะฮะนี่เครื่องปรุงพวงยักษ์นะครับ ไม่ใช่ธรรมดาพวงไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่พวงยักษ์เพราะก๋วยเตี๋ยวหม้อยักษ์ต้องมีพวงยักษ์นะฮะนี่ดูพวงของยักษ์นะครับครบเลยแหววนะครับ เคยกินป่ะเคยกินก๋วยเตี๋ยวยัง กินก๋วยเตี๋ยวเป็นป่ะ คิดดูเด็กยังร้อง ไม่เคยเห็นหม้อยักษ์ใหญ่ขนาดไหนนะครับสุดยอดนะครับชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีทีเด็ดหรือพวงอะไรเด็ดๆนะครับจะมาฝากคุณผู้ชมอีกทีนะครับสุดยอดลูกหม้อยักษ์ ครับได้ไปแล้วครับโอ้โหนี่จานสุดยอดเลยจานนี้นะครับเดี๋ยวต้องปรุงก่อนปรุงตามสูตรเลยนะฮะตามสูตรเลย ปั๊บโอ้โห ความหวานมันเค็มนี่ต้องอันนี้นิดนึงนิดนึงนิดนึงนะครับโอ้โหน้ำปลา ครับอันนี้ยังไม่ได้เจาะนะฮะลดหัวไปก่อนนะครับไม่ใช่นะฮะแมวนะครับ อันนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ มาถึงทีเด็ดนะฮะอ้อมมานี่เลย ครับ พริกนะฮะพริกอย่ากินเยอะนะฮะพริกเผ็ดนะฮะพริกที่นี่เผ็ดมากเลยนะครับ เผ็ดฮะเผ็ดมากเลยครับ พริกก็เผ็ดนะฮะนี่โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวต้องไปกินกันหน่อยแล้วไปเลยแมวว้าวมาแล้วนี่ที่บอกว่าท่านผู้ชมครับที่บอกว่าต้องมาชิมต้องมากินต้องอะไรนี่ทีเด็ดเลยนะก๋วยเตี๋ยวหม้อยักษ์ จะหม้อขนาดไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับที่ผมได้เกริ่นไว้ก็ต้นว่าโอ้ยทีเด็ดและสตีขนาดไหนนะครับผมจิ๊บจิ๊บผมขอชิมดูนะครับนี่ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับสุดยอดเลยผมจะกินหมดนี่แหละโอ้โหอร่อยขนาดไหนนะเนี่ยเดี๋ยวชิมก่อนชิม
I lived on Riverside Drive.
ไอครับสำลักความอร่อยครับท่านผู้ชมครับสุดยอดนะฮะโอ้โหเส้นนุ่มของเขานะเนื้อโอ้โหหมูนี่หมูตุ๋นฮะหมูที่ไปตุ๋นเข้ามาได้ตังค์มา20 ล้านนะตุ๋นเข้ามาเฉยๆไม่ใช่บัวร้อนเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูที่ตุ๋นนานๆก็คือต้มนานๆนั่นเองครับนี่โอ้โหทีเด็ดเลยเดี๋ยวเป่าก่อนร้อน อันนี้ผ่านการเสกมาเลยนะครับผมจะกินให้ผู้ชมดูนะครับ1 2 3
I was like,
เนื้อมันนุ่ม รสชาติ
I only had $50 to survive.
สุดยอดเลยนะฮะ
Because I'm so
ทั้งหมดนี้นะครับไม่ใช่ของผู้ชมนะครับ ของผมคนเดียวนะครับ พอผมจัดนี่หมดนี่แล้วนะฮะผมจะไปโรงพยาบาลฮะเพราะว่าท้องจะแตกนะครับเจอกันช่วงหน้าครับสวัสดีครับสุดยอด
Thank you.